สวัสดีค่ะ เข้าพรรษาปีนี้มีของไปทำบุญกันหรือยังคะ ถ้านึกไม่ออกมาที่ร้านเหรียญทองได้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมค่ะ มีเยอะเลย ช้างดาวพระ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะ แอร์ซอฟ ถวายได้เหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ไปกันต่อค่ะ สวมราคาหลักสิบเราก็มีนะคะ นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ อะซีซ่า สีน้ำตาล นี่นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ แอดด้าก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาล PU ค่ะ เยอะมากนะคะของที่ร้านเรา ไปกันต่อค่ะ ไม้ขนไก่ก็มีนะคะ ดึงไม่ออก แกล้งเฉยๆค่ะ ไม้ถูค่ะ สินค้าที่สามารถถวายวัดได้นะคะ มีไม้กวาดค่ะ ที่โกนครบเลยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมค่ะ นี่นะคะเราก็ได้รองเท้านะคะ แล้วก็สินค้าต่างๆนะคะ ที่สามารถเอาไปถวายทำบุญนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ อย่าลืมมา ชมสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ร้านเหรียญทองได้เลยนะคะ
ดอกไม้ที่